สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังเพิ่มเติมตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับความพร้อมก่อนเกมที่เราเนี่ยจะพบกับ Nottingham Forest นั่นเองนะครับบทสัมภาษณ์ของเอริก เทนฮากมีการอัปเดตก่อนเกมอย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องของลุคชอนะครับที่มีการคอนเฟิร์มเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับว่าลุคชอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมต่อจากในรายของเมสันเมาท์นั่นเองนะฮะที่มีการคอนเฟิร์มมาก่อนหน้านั้นนะครับเทนฮากบอกว่าลุคชอเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บนานกว่าเมสันเมาท์นะครับเพราะฉะนั้นน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากนะครับส่วนแบ็กซ้ายอีกหนึ่งคนครับอย่างไทเรลมาเลเซียก็มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอีกราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์ก็คาดว่าน่าจะพร้อมลงสนามได้อีกครั้งแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังถือว่าหลายเกมพอสมควรนะครับในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์นะฮะก็หวังว่าจะกลับมาได้เร็วแล้วก็โดยด่วนนะครับเพราะว่าลุคชอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหนักไปแล้วนะครับส่วนในรายของทางราสมุสฮอยรุนนะครับเทนฮากมีการคอมเมนต์ออกมาครับเกี่ยวกับเรื่องของความพร้อมของฮอยลุนนะครับเทนฮากแจ้งชัดเจนนะครับว่าฮอยลุนยังไม่พร้อมสำหรับเกมพบกับฟอเรสต์นะครับแต่ว่าความฟิตของเขาเนี่ยใกล้ที่จะเต็มร้อยแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้มีการลงซ้อมครั้งแรกร่วมกับทีมไปแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็หวังว่าทางราสมุสฮอยรุนเนี่ยจะมีการร่วมซ้อมกับทีมชุดแรกแบบต่อเนื่องได้ในช่วงสัปดาห์หน้าแบบเต็มสัปดาห์นะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะมีการประเมินนะครับว่าฮอยลุนเนี่ยจะพร้อมหรือว่าไม่พร้อมตอนไหนนะครับคือเรื่องของการฝึกซ้อมแบบเต็มสัปดาห์เนี่ยมันก็น่าจะได้คำตอบอย่างชัดเจนแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้ลงเล่นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็รอลุ้นกันแต่ว่าน่าจะพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละที่เทนฮากให้สัมภาษณ์มาก็คือตอนนี้ใกล้แล้วนะครับส่วนในรายของเมสันกรีนวูดนักข่าวก็ได้มีการโยงเกี่ยวกับประเด็นของกรีนวูดเช่นเดียวกันเทนฮากเนี่ยก็เลี่ยงตอบนะครับประเด็นของกรีนวูดเนี่ยเทนฮากไม่ขอตอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราได้มีการดูบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากมาโดยตลอดนะครับหลายต่อหลายครั้งแล้วแล้วก็รอบนี้เทนฮากก็มีการเลี่ยงการตอบเลยครับแล้วก็โยงไปที่เรื่องของการเตรียมทีมซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งนักข่าวถามเรื่องของกรีนวูดนั่นแหละแต่ว่าเทนฮากเนี่ยไปตอบในเรื่องของการเตรียมทีมแล้วก็ขอโฟกัสเกี่ยวกับทีมของตัวเองเท่านั้นนะครับรวมไปถึงสิ่งที่จะต้องปรับปรุงแล้วก็สิ่งไหนที่ปรับปรุงได้บ้างต้องปรับปรุงโดยด่วนอะไรต่างๆก็คือความพร้อมแล้วก็ การเตรียมพร้อมก่อนเกมนั่นเองนะครับโดยที่ไม่ขอตอบเรื่องของกรีนวูดนั่นเองเพราะว่าต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นเรื่องราวเพิ่มเติมก็ได้แล้วก็บางทีเนี่ยทางสโมสรก็ไม่อยากให้เทนฮากเนี่ยตอบหรือว่าให้ข้อมูลไปเยอะมากกว่านี้นะครับเพราะว่าประเด็นเรื่องนี้มันเคลียร์แล้วก็มีการประกาศเรียบร้อยแล้วนั่นเองส่วนในเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์นะครับมีการคาดการณ์กันออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับเกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงที่เราจะพบกับ Nottingham Forest นะครับสิบเอ็ดตัวจริงก็มาในระบบที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับโดยในช่วงสองเกมแรกเนี่ยนะครับเอริกเทนฮากก็มีการปรับใช้ไปในรูปแบบ สี่ สาม ถูกไหมครับโดยที่มีคาเซเมโร่เนี่ยห้อยท้ายในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวนะครับแต่หลังจากเมสันเมาท์ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะแล้วก็ลุคชอมีอาการบาดเจ็บก็อาจจะต้องมีการปรับทัพกันหน่อยโดยที่ผู้รักษาประตูเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมครับโอนาน่าสี่แนวรับก็มีวันบิซาก้าวารานมาตินิสแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะมีการใช้ในรายของเดียโกดาโลแทนที่ลุคชอกันไปนะครับแล้วก็กองกลางตัวกลางเนี่ยนะครับคาดกันว่าน่าจะกลับมาใช้ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่คาเซเมโร่จะมีการยืนคู่กับคริสเตียนเอริกเซนนะครับโดยที่เอริกเซนเนี่ยจะขยับขึ้นไปเล็กน้อยไม่สูงเท่ากับตอนที่เมสันเมาส์เนี่ยยืนนะฮะแล้วก็แนวรุกเนี่ยจะมีอันโตนี่มีบรูโน่แรดฟอร์ดที่ขยับไปเล่นเป็นตัวด้านข้างเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นในรายของจาดอนซานโชหรืออาจจะเป็นมาร์ซิยาลที่ลงเล่นไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็มีการลงประเดิมเรื่องของแมตช์กระชับมิตรอีกด้วยนะครับเพื่อเรียกความฟิตนะครับด้านกลางเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่เอริกเซนก็น่าจะเป็นแม็กโทมินีนั่นแหละอย่างที่หลายๆคนหรือว่ากูรูหลายๆท่านคาดการณ์กันออกมานะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องของการมองหาแบ็กซ้ายรายใหม่หลังจากที่ลุคชอไม่พร้อมใช้งานนะครับหลายสัปดาห์ทะเลมาเลเซียก็มีอาการบาดเจ็บทำให้ตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมีการระบุว่าแมนยูมีการเพิ่มเรื่องของตำแหน่งในการที่จะนำเข้าในช่วงซัมเมอร์นี้เข้ามาหนึ่งตำแหน่งครับจากตอนแรกแมนยูต้องการอีกสองตำแหน่งครับก็คือเซนเตอร์ตัวกลางนะฮะหรือว่ากองหลังตัวกลางแล้วก็กองกลางตัวกลางที่สามารถหมุนเวียนกับในรายของคาเซเมโร่ได้แต่ตอนนี้สถานการณ์มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนื่องจากว่าผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บทำให้แมนยูเนี่ยอาจจะอยู่ในตลาดเรื่องของการมองหาแบ็กซ้ายที่มีวงเล็บนะครับก็คือแบ็กซ้ายแบบระยะสั้นนั่นเองอาจจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวหรือว่าเซ็นแบบฟรีๆเข้ามาก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับแมนยูไปมีข่าวกับไรอันเบอร์ทานนะฮะที่ตอนนี้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นอยู่วัยสามสิบสี่ปีนะครับก็มองได้ว่าเป็นเรื่องของการเซ็นแบบระยะสั้นมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันคล้ายๆกับจอห์นนี่อีแวนนั่นแหละเป็นตัวเลือกลำดับที่สี่ลำดับที่ห้าอะไรประมาณนั้นครับแต่ก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับตอนนี้มันเป็นกระแสข่าวกันอยู่แต่ตอนนี้ทางของหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลกันออกมาคล้ายๆกันนะครับว่ามันมีโอกาสที่ แมนยูเนี่ยจะดึงเรื่องของแบ็กซ้ายแบบระยะสั้นกันเข้ามานะครับก็ต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นใครนะฮะแต่ว่าตอนนี้รายชื่อโผล่มาอยู่ดีก็มีร้านเบอร์ทานนี่แหละรายเดียวอยู่นะครับอาจจะมีเพิ่มเติมก็ได้แล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาเกี่ยวกับตำแหน่งแบ็กซ้ายตอนที่ลุคชอมีอาการบาดเจ็บมาเลเซียก็อีกสัก สองถึงสาม สัปดาห์แมนยูสามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับหนึ่งเลยก็คือขยับในรายของดาโลไปยืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่ลุคชอแล้วก็มาเลเซียที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ซึ่งดาโลเล่นได้นะครับแต่เราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชินตาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ดาโลเนี่ยถนัดแล้วก็เล่นแบบบ่อยครั้งแต่เจ้าตัวเนี่ยยืนขัดตาทัพได้แล้วกันนี่คือวิธีแรกนะครับที่ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดจากการคาดการณ์หลายๆสื่อด้วยนะครับส่วนเรื่องที่สองครับที่สามารถแก้ปัญหาได้ก็คืออย่าเพิ่งปล่อยอัลวาโร เฟอร์นันเดสออกจากทีมนะครับซึ่งเฟอร์นันเดสเนี่ยทำผลงานพอใช้ได้เลยนะครับในช่วง pre-season ที่ผ่านมาแล้วก็ดูดีมีอนาคตนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับมันมีข่าวว่าแมนยูเตรียมปล่อยเฟอร์นันเดสออกจากทีมแล้วนะครับซึ่งก็มีทีมจากลีกสเปนแล้วก็ทีมจากลีกอังกฤษด้วยกันนี่แหละที่สนใจก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าแมนยูจะมีการเปลี่ยนแปลงจุดนี้หรือเปล่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเก็บดาวรุ่งรายนี้เอาไว้ใช้งานไปก่อนแล้วก็คอยไปปล่อยอีกครั้งในช่วงมกราคมเนี่ยก็น่าจะแทนที่ได้หลายเกมพอสมควรหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามที่สามารถแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาแบ็กซ้ายได้เนี่ยก็คือการปรับทัพนะฮะจากสี่แนวรับครับมาเป็นสามแนวรับตัวกลางแล้วก็มีวิงแบ็กสองคนก็คือหลังสามนั่นเองสาม ห้า สองแล้วกันนะฮะพูดกันแบบง่ายๆตามนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับโดยที่อาเซนเตอร์สามรายกันเข้ามาแล้วก็ขยับวิงแบ็กขึ้นไปอาจจะเป็นวิงแบ็กขวาเนี่ยก็เป็นในรายของวันบิซาก้าก็ได้นะครับแล้วก็วิงแบ็กซ้ายก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นใครที่เหมาะสมนะฮะจะเป็นดาโลก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวริมเส้นที่มองว่าเหมาะสมที่สามารถเล่นในตำแหน่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็อาจจะทำให้แนวรับของแมนยูดูแน่นขึ้นก็ได้นะครับก็นี่คือวิธีการแก้ปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าสล็อตเกี่ยวกับวิงแบ็กด้านซ้ายเนี่ยมันก็ต้องหาคนที่เหมาะสมด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเอาลิซันโดรมาร์ติเนสครับเอาเซนเตอร์ตัวกลางนี่แหละกองหลังตัวกลางนี่แหละขยับออกมานะครับเราเคยเห็นในรายของลินเลิฟเคยขยับมาเล่นด้านซ้ายในช่วงการเปลี่ยนแปลงเกมในระหว่างเกมนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบยืนระยะแบบระยะยาวนะฮะหรือลิซันโดรมาร์ติเนสที่เคยเล่นได้นะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาร์ติเนสเนี่ยเล่นได้หลากหลายนะก่อนย้ายมาแมนยูเนี่ยก็เคยเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับมาแล้วก็มาลงเอยที่กองหลังตัวกลางณปัจจุบันที่เราได้มีการคุ้นตากันมาเป็นอย่างดีนะครับเรื่องของตำแหน่งนี้นะฮะก็อาจจะมีการขยับแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดยังแบบไม่ไว้ใจในรายของดาโลที่สามารถเล่นได้หรือว่ายังไม่ไว้ใจเกี่ยวกับแบ็กซ้ายดาวรุ่งรายอื่นๆนะครับแล้วก็สุดท้ายครับที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของทางเลือกแก้ปัญหาแบ็กซ้ายของทีมเราเนี่ยนะฮะแมนยูก็อาจจะมองหาพวกแบบแบ็กซ้ายแบบระยะสั้นก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกกันไปก็คือมีรายชื่อของร้านเบอร์ทานถามว่ามันมีนอกเหนือจากนั้นไหมมันมีแน่นอนแต่ว่าคือมันก็ต้องหาอีกก็ต้องใช้เวลาอีกนะครับถ้าถามว่าไม่เอาได้ไหมมันก็ ได้เหมือนกันแต่สล็อตเรื่องของตัวเลือกเกี่ยวกับแบ็กซ้ายของแมนยูเนี่ยมันก็มีจำกัดแล้วก็หาตัวทดแทนไม่ได้ในขณะนี้ครับที่มีอยู่นะเพราะฉะนั้นทางเลือกมันน้อยถ้าจะเซ็นก็ต้องรีบเซ็นในตอนนี้นะครับก็เลี่ยงมากไม่ได้นั่นแหละนะฮะมันไม่มีทางเลือกแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวจริงตัวสำรองเจ็บนะฮะดาวรุ่งก็ไม่รู้ว่าจะใช้ไหมนะครับเว้นเสียว่าจะใช้ดาโลขยับเข้ามาแล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งก็คือซื้อแบ็กซ้ายรายใหม่แบบระยะสั้นเข้ามานั่นเองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับก็นี่คือห้าประเด็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนยูนะครับในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก่อนที่ลุคชอแล้วก็มาเลเซียจะกลับมานะครับส่วนประเด็นทิ้งท้ายกันครับก็มีรายงานในเรื่องของอีวานโทนี่นะครับตามรายงานจาก Daily Mail มีรายงานกันออกมาว่าโทนี่เนี่ยได้มีการเปลี่ยนเอเย่นส่วนตัวนะครับเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณเรื่องของการเตรียมย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดในช่วงตลาดรอบหน้าอาจจะเป็นในช่วงมกราคมหรือว่าซัมเมอร์ปีหน้าก็ได้หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยหมดโทษแบนแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ทีมที่สนใจเนี่ยนะฮะก็มี Manchester United ที่สนใจเซ็นศูนย์หน้ารายใหม่อีกสักหนึ่งคนสเปอร์เองก็กำลังมองหาศูนย์หน้ารายใหม่อยู่รวมไปถึง chelsea ก็สนใจเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเชื่อกันว่าทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอาจจะต้องมีการเรียกเรื่องของเม็ดเงินราคาค่าตัวของศูนย์หน้ารายนี้มากพอสมควรนะครับอาจจะอยู่ในระดับแบบหกสิบจนถึงแปดสิบล้านปอนด์เลยก็ว่าได้ครับนี่คือรายงานที่มีการระบุกันออกมาครับเป็นเชิงเรื่องของกระแสข่าวกอสซิปนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ